เลขดาวเด่นจักราศีประจำวันที่ 16 มีนาคม 2568 ครับ กลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรี ติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมอาจารย์ศิตภัทรนะครับ หมอแมนพลังเลขนั่นเองนะครับ พบกันอีกแล้วครับกับ เลข นำโชค เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เลขดาวเด่นจักราศีนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น เลขนำโชค สำหรับหลายๆคน นะครับ เลขดาวเด่นจักราศีนะครับ ก็เป็นเลขที่ถอดรหัสจากดวงดาวนะ ตามหลักการโหราศาสตร์แล้วกันนะครับ คัดมาให้เพื่อนๆทั้งหมด 6 ตัวนะครับใครที่จะไปลุ้นกันถึงขั้นแบบรางวัลที่ 1 อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะลุ้นกัน 2 ตัว 3 ตัวเนาะเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ในรอบที่แล้วเนี่ยนะครับ ในงวดวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย เลขดาวเด่นจักราศีเนี่ยเขาก็ มานะครับ ในส่วนของ เลขท้าย 2 ตัว ก็คือเลข 54 นะครับแต่ตำแหน่งที่หมอแมนวางไว้เนี่ยนะครับ มันผิดเพี้ยนไปสักนิดหนึ่งนะครับ คือวางตำแหน่งตามที่เราชอบนี่แหละ <laughs> ตามหลักการนะครับ แต่ว่าเขามาผิดเพี้ยนหน่อยนะครับ อย่างเช่นเลขที่มาก็คือ 54 นะครับ แต่เลข 5 เนี่ยหมอแมนวางไว้ด้านบนเลยนะฮะ หลักหน่วยด้านบนเขามาหลัก 10 ด้านล่าง หลัก 10 ข้างล่างนะครับแล้วก็เลข 4 เนี่ยวางไว้หลัก 10 ข้างล่างนะครับ ปรากฏว่าเขามาหลักหน่วย มาทางล่างทั้งบน มาทางล่างทั้งบนนะครับ แต่มาหลักหน่วยนะที่เราเก็งไว้ข้างล่างเนี่ยก็มานะ แต่เขามาหลักหน่วยไง หมอแมนเก็งไว้ก็คือหลัก 10 นะครับ มันก็ ผิดเพี้ยนกันไปสักหน่อยนะผิดฝั่งผิดฝากันสักนิดนึง <laughs> นะครับ ก็เอาเป็นว่า แต่ยังอยู่ในวงโคจรอยู่ เพราะว่าเลขที่เก็งไว้เนี่ยก็มานะครับ2งวดก่อนเนี่ยเลขดาวเด่นจักราศีเนี่ยมา2ชุดนะ เลขมาเลขท้าย3ตัวแล้วก็ เลขหน้า3ตัวนะถ้าจะไม่ผิดมา2ชุดเลย เขาก็ธรรมชาติเขาจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับเดี๋ยวก็สลับกันเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่จะมา2ตัวนะครับเดี๋ยวงวดนี้มาลุ้นกันนะงวดนี้เลขเนี่ยไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับมีเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับก็ ดูแล้วแอบเสียดายนิดนึงเพราะว่ามันมีเลขของงวดที่แล้วด้วย ถ้าเกิดชุดนี้ที่หมอแมนกำลังจะบอกอยู่ในคลิปเนี้ย ถ้าให้ในงวดที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเลขจะเข้าทั้งบนทั้งล่างแน่นอนนะครับ <laughs> ก็ทำยังไงได้ก็ ว่ากันไปตามดวงดาวนะก็มา ผิดงวดบ้างอะไรมั่งก็ธรรมชาตินะครับ เอาละครับดาวเด่นจักรราศีงวดประจำวันที่16มีนาคม2568นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ เลือกเป็นดาวพุธเลข4นะครับดาวพุธเลข4ครับดาวพุธเนี่ยนะเขามีซีนมีบทบาทแน่นอนนะครับเขาจะยกย้ายนะออกจากราศีมีนนะเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยในวันที่16มีนาคมนี้แหละนะเป็นการย้ายหลังสลากออกจะย้ายประมาณ 4:30 นนะครับ ซึ่งเป็นดาวที่เด่น แบบมากๆดวงหนึ่ง แต่เด่น <laughs> ไปในทางที่ไม่ค่อยดีเพราะตอนนี้ <laughs> ตั้งแต่วันที่27กุมภาที่เขาย้ายเข้าราศีมีนนะปรากฏว่าเขาย้ายมาเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีนะครับคือไม่สมบูรณ์คือปราเกษตรแล้วก็ย้ายเป็นนิจคือเสื่อมนะเสื่อมถอยด้อยค่าเพราะนั้นเนี่ยส่งผลที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะกับหลายราศีเลยนะครับลองไปย้อนดู หมอแมนทำคลิปไว้ให้แล้วว่า โดนทุกราศี ดาวพุธเสื่อมนะครับ <laughs> ดาวพุธเสื่อมนะครับถึงแม้ว่า <laughs> จะกระซิบนิดนึงว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มี หมอดูนะครับหรือโหร ที่หลายท่านเลยนะครับออกมาทำคลิป ดาวพุธนะฮะว่ายกย้ายเข้าราศีมีนแล้วดีนะฮะหมอแมนยังยืนยันเลยนะครับว่าไม่ดีหรอกครับ <laughs> เสียมากกว่าดีนะเชื่อเหอะเสียมากกว่าดีนะครับ เจอทั้งนิดคือเสื่อมเป็นประเกษตรไม่สมบูรณ์นะครับเจอราหู คู่อาฆาตพุธอันธพาลวิวาทราหูนะครับแถมถ้าดูในแง่ของดวงเมือง เข้าสู่ภพวินาศด้วยนะครับ โห มัน เรื่องมันเยอะเลยแหละเอาอย่างนี้มากมายหลายเรื่องเลยมันไม่ดีหรอกนะครับแต่ก็ ด้วยหลักการวิชาอะไรต่างๆแล้วแต่ นะครับ บางคนอาจจะมองว่าดีนะแล้วแต่นะครับหมอแมนมองว่าไม่ดีนะครับแล้วก็ ดาวพุธเนี่ยเด่นในแง่ของไม่ดีแต่วันที่16เนี่ยเขากำลังจะยกย้ายและยกย้ายเข้าราศีกุมได้เทวีโชคอันเนี้ยจากร้ายกลายเป็นดีนะครับหลังจากตอนนั้นเดี๋ยวทำคลิปกันอีกรอบนึงว่าจากร้ายกลายเป็นดีเนี่ยนะครับเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับแต่ว่า เลขที่เลือกนะครับตัวแรกเลยคือเลข4นะครับดาวพุธเลข4ต่อมาครับเลือกเป็นดาวจันทร์เลข2นะครับนะดาวดวงนี้ไม่เลือกไม่ได้ครับเพราะว่าดาวจันทร์นั้นสถิตเป็นราชาโชคตั้งแต่วันที่14จนถึงวันที่16และจะย้ายออกจากตำแหน่งราชาโชควันที่16เวลา 20:40 น.นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนสลากออก ไม่เกิน 4 โมงเย็น เขาก็ยังเสวยตำแหน่งราชาโชคอยู่ มันได้ลุ้นเลยครับ รอบที่แล้วเขาเป็นเทวีโชคหมอแม่เลือก เป็นเลขที่ชอบที่สุด หมอแมนเลือก ระหว่าง2เลขก็คือ2กับ4ตัดสินใจเลือกเลข2เพราะว่างวดก่อนหน้านั้นเลือกเลข4ไปแล้ว นะครับ4ไม่มา <laughs> รอบนี้มาเลือกเลข2ปรากฏว่า2ไม่มา4มาแทนโอ้โหเห็นไหม เขาสับขาหลอกนะเอาจริงๆเนี่ยเขาเห็นไหมอยู่กับดาวพุธเขาเป็นดาวคู่แบบสับขาหลอกอ่ะคู่ซิกแซกพลิกแพลงนะหรือว่าเขาเรียกว่าดาวคู่ตอแหลนะขออภัยนะอันนี้เป็นศัพท์แบบศัพท์ทางโหรเขาเล่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นไงสับขาหลอกมาแล้วไอ้งวดที่ชอบเนี่ยไม่มา มาเนี่ยงวดที่ไม่ได้ชอบ <laughs> โดนหลอกโดนดาวพุธหลอกนะครับ ดาวจันทร์เนี่ยก็ไม่มาคราวที่แล้วแต่รอบนี้คุณภาพของเขาเข้มข้นกว่าเพราะว่า เป็นราชาโชคนะครับ แล้วก็อยู่ในราศีธาตุดิน นะครับ รอบที่แล้วเนี่ย ยังอยู่ กับราศีธาตุน้ำนะ ราศีมีนคราวที่แล้วนะแต่ตอนนี้ เดี๋ยวงวดนี้แล้วกันงวดนี้เขาอยู่ราศีกันเป็นราศีธาตุดินดาวจันทร์ก็เป็นดาวธาตุดินเพราะนั้น หมอแมนค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเขา เด่นกว่างวดที่แล้วอีกนะครับนะก็เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าจะเป็นตัวที่ชอบที่สุดหรือเปล่าแต่ตอนนี้เลือกว่า เขาน่าจะมา ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งสำคัญด้วยนะครับนะก็เลือกเป็นเลข2ดาวจันทร์นะครับ ต่อมาครับเลือกเป็นดาวอาทิตย์เลข1นะครับดาวอาทิตย์เลข1แน่นอนนะครับยกย้ายออกจากตำแหน่งประเกษตรแล้วนะครับออกจากตำแหน่งที่ไม่สมบูรณ์ มาเจอกับดาวพุธเป็นดาวคู่จักรพรรดิคู่วิชาการ มาเจอกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นมหาอุดได้เป็นคู่สมพล เป็นดาวโสรสมหามงคลมั่งคั่งสมปรารถนานะครับติดอยู่นิดเดียวเขาโดนพระราหูเนี่ยนะครับก็คืออาทิตย์ กับราหูจะไม่ค่อยถูกกัน นะครับราหูทำลายอาทิตย์ทำให้แสง drop นะครับแต่ว่าเพื่อนเขาเยอะกว่าเนี่ยเพื่อนเขามีทั้งพุธกับดาวศุกร์เลยนะครับเพราะนั้นก็ซื้อในตำแหน่งที่ว่าเขาน่าจะมีอิทธิพลที่ดีขึ้นเด่นขึ้น เนื่องจากว่าออกจากตำแหน่งประเกษตรมาแล้วนะครับ ลองมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า จะมาไหมนะครับแอบกระซิบนิดนึงนะครับถ้า อาทิตย์ไม่มา สมมุติถ้า1ไม่มาใช้คำนี้แล้วกัน ถ้า1ไม่มา7มาแทน นะครับมีสิทธิ์มาเลขที่มันจะแผลงได้นะครับแต่ตอนนี้เลือกเป็น1ก่อนนะครับ ต่อมาครับเลือกเป็นดาวศุกร์เลข6นะครับ ดาวดวงนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับเขาเป็นมหาอุด ดวงเขาสูงส่งอยู่แล้วนะเขาอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับเขาอยู่กับดาวพระราหูนะอยู่กับอาทิตย์นะครับพระราหูกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเสี่ยงโชคอยู่กับอาทิตย์เป็นดาวร่ำรวยนะครับเพราะนั้นดาวศุกร์นะครับยังเสวยตำแหน่งมหาอุดเนี่ยนะครับต่อเนื่องไปถึงช่วงเดือนมิถุนายนนะครับประมาณวันที่2มิถุนายนนะเพราะนั้นเนี่ยเดือนอะไรนะมีนา นะครับเมษาพฤษภานะ ยาวนานเลยนะเพราะว่าดาวศุกร์อยู่รอบนี้อยู่ยาวนะครับอยู่หลายเดือนเลยเดินแบบค่อนข้างช้าละกันนะเพราะนั้น เลือกเป็นดาวศุกร์เลข6นะครับต่อมาครับเลือกเป็นดาวพฤหัสบดีเลข5นะครับนะอยู่ในตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่ นะถือว่าโดดเด่นนะครับ เลข5เนี่ยหมอแมนไม่เคยทิ้งเลย หลายๆงวด ช่วงที่ผ่านมานะตั้งแต่งวดนู่นน่ะ2มกราคมนู่นน่ะงวดต้นปีอ่ะนะครับมาเลขอะไรนะ51นะครับแล้วก็ มา32ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มา15ป่ะหรือว่างวดแรก15ไม่รู้จำไม่ได้นะครับแล้วก็มา50และงวดที่แล้ว54นะครับเลข5ครับโอ้โหมาตลอด และเชื่อเหอะ มาอีกเรื่อยๆจนกว่าเขาจะย้ายนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นจุลจักรและเขาเริ่มเดินหน้าแล้วดาวพฤหัสบดีเริ่มเคลื่อนเดินหน้าวันที่11มีนาคมเพราะนั้น โหอิทธิพลเขาเนี่ยถีบมาก่อนหน้านั้นอีก1มีนานี่ถีบแล้วอ่ะ54มาแล้วเห็นไหมหมายถึงเลข54นะครับ รอบนี้นะครับ ยังถือว่าให้นะหมอแมนคิดว่าเข้ามาเรื่อยๆมาจนถึงนู่นเลย ใกล้ๆเดือนพฤษภาคมเลยนะครับนะเลือกเป็นเลข5ตอนนี้เป็นจุลจักรด้วยในความสำเร็จนะครับเลข5ดาวพฤหัสครับ ต่อมาครับนะดาวดวงสุดท้ายนะครับก็ถือว่า แอบ <laughs> มาแบบแอบนะครับ ก็คือดาว พระเกตเลข9นะครับ มาแบบแอบอะไรคราวที่แล้วเนี่ยโอ้โหเราไม่คิดว่า เขาจะมาได้เพราะเขาโดนคือเขาเล็งกับพุธนะแล้วก็เขาเล็งกับจันทร์นะครับปรากฏว่าเขามา94เลยนะฮะ รอบที่แล้วมา94ด้านบนนะครับรอบนี้จันทร์เนี่ยมาทับเลยมากระตุ้นนะครับชัดกว่าเดิมอีกเพราะว่า เขาก็ จะย้ายแล้วนะดาวพระเกตเนี่ยใกล้แล้วนะครับย้ายวันที่28มีนาคมเนี่ย นะครับเขาใกล้จะย้ายแล้ว แล้วการที่เขาจะย้ายไปเข้าที่ราศี สิงห์เนี่ยนะครับ จะเป็นมหาอุดด้วยนะ แต่ตอนนี้ยังนะครับตอนนี้ยังไม่ย้ายเขาย้ายสิ้นเดือน แต่คิดว่าเขาน่าจะถีบนะครับเขาถีบมางวดหนึ่งแล้วคืองวดที่แล้ววันที่1มีนาคมรอบนี้16มีนานะครับคิดว่าถีบอีกรอบ แต่พอย้ายปุ๊บนะเผลอๆอาจจะไม่มา <laughs> พระเกตชอบเป็นอย่างเงี้ยนะครับชอบลวงหลอกนะครับคล้ายๆราหูนะรอบนี้เอาซะหน่อยนะครับถือว่าเลือกมาอีกสักครั้งหนึ่งแต่คิดว่าอาจจะมาด้านล่างนะครับอาจจะมาด้านล่างก็ไปลุ้นกันหรืออาจจะมาตำแหน่ง3ตัวอะไรพวกเนี้ยนะครับถ้าพูดถึงว่าเลข9เนี่ยหมอแมนจะชอบจับคู่กับเลขไหนก็ชอบ กับจับคู่กับเลข5เลข6อะไรเงี้ยแล้วก็เลข1อะไรเงี้ย91 96 95อย่างเงี้ยชอบนะครับนะก็ลองไปลุ้นดูนะเผื่อใครชอบเลขเดียวกันนะครับ ก็จัดวางไว้ตำแหน่งเนี่ยด้านล่างนะแต่ว่าเป็นตำแหน่งหลัก10นะครับเป็นตำแหน่งหลัก10ซึ่งเป็นตำแหน่งหลักเดียวกันกับรอบที่แล้วแต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยเขามาด้านบนนะครับ รอบนี้หมอแมนคิดว่าเขาอาจจะลงล่างแต่คิดว่ามาหลักเดิมหลัก10ยังไงก็ลองไปลุ้นกันนะครับ และนี่คือทั้งหมดครับดาวเด่นจักรราศีในงวดประจำวันที่16มีนาคม68ก็คือ421659นะครับ421659นะ คล้ายๆกับงวดที่แล้วแต่งวดที่แล้วเนี่ยเป็นมีเลข7นะครับรอบนี้เอาเลข9มาแทน นะ คล้ายๆกันนะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะมาไหมนะครับ อาจจะเดี๋ยวลองเอาสูตรอื่นๆตัวเลขอื่นๆเลขวันเกิดเลขราศีนะครับลองมาจับชนกันดูว่าเลขนั้นเนี่ยมันมีเลขที่มาตรงกับดาวเด่นจักรราศีหรือไม่อย่างไรนะครับถือว่าเป็นตัวเลือกเป็นการรีเช็คอีกสูตรหนึ่งก็แล้วกันนะครับเอาละครับนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับอย่าลืมว่าลุ้นหวยนะมองมันเป็นเกมมองเป็นความบันเทิง เล่นหวยอย่าให้หวยเล่นเรานะครับขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ